Your holy presence come. พี่น้องเชิญพระวิญญาณด้วยกัน วันนี้เราจะยกย่องนามของพระเยซูคริสต์ด้วยกันพระองค์เจ้าข้า ขอนามเยซู องค์พระเยซูคริสต์ ผู้ทรงสละพระชนม์บนไม้กางเขนได้รับการยกชูขึ้นในรอบนมัสการในวันนี้ ขอพระองค์ทรงช่วยเราด้วยเถิดพระวิญญาณ ที่เราจะนมัสการและสรรเสริญ พระนามพระบุตรของพระเจ้า ฮ่าฮ่า ฮาเลลูยาขอลมพระเจ้าพัดเข้ามา โอ้ลาบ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 า เยซูกาลาบาบา โอ้เยซู เรานมัสการเรายาวมาก จึงต้องมี breakfast และ lunch ในเวลานี้เป็นเวลาของอาหารเช้า โปรดทรงให้ข้านอนลง อยู่ในพระหัตถ์ผู้ทรงพระคุณ ให้ชีวิตข้าได้เดินอยู่ในหนทางแห่งความชอบธรรม นิเวศสถานที่แห่งนี้ ให้ข้าได้พบพระพักตร์พระองค์ นมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เชิญเถิด เชิญองค์พระวิญญาณเชิญเสด็จมา เจิมข้าด้วยฤทธาข้าปรารถนา พระวิญญาณข้ารักพระองค์ทรงผูกพันยึดใจข้าไว้ ข้ารักพระองค์ทุกคืนทุกวันเสมอเชิญเถิด เชิญองค์พระวิญญาณเชิญเสด็จมา โปรดเจิมข้าด้วยฤทธาข้าปรารถนา พระวิญญาณข้ารักพระองค์ทร ผูกพันยึดใจข้าไว้ ข้ารักพระองค์ มากขึ้นทุกวันเสมอโปรดทรงให้ข้านอนลง อยู่ในพระหัตถ์ผู้ทรงพระคุณ ข้าได้เดินอยู่ในหนทางแห่งความชอบธรรมให้นิเวศสถานที่แห่งนี้ ที่ข้าได้พบพระพักตร์พระองค์ นมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงโปรดทรงให้ข้านอนลง อยู่ในพระหัตถ์ผู้ทรงพระคุณ แสวงหาพระเจ้าอย่ามาเป็นศาสนา อย่าเป็นนักศาสนาที่นี่ อย่ามาแค่ตัวแต่ใจห่างไกลพระองค์ เบียดเข้าไป เบียดเข้าไป
ทรงให้ข้านอนลง อยู่ในพระหัตถ์ผู้ทรงพระคุณ
พระองค์เจ้าข้าแต่วันนี้ไม่พบพระองค์ลูกจะไม่ไปไหน
ให้ชีวิตข้าได
ขอสัม้ผัสเดียวจากพระเยซูและลูกจะหายโรค
เดิน ในหนทางแห่งความชอบธรรมในนิเวศสถานที่แห่งนี้
พี่น้องอย่าเป็นนักศาสนา
ให้ข้าได้พบพระพักตร์
อย่าสารวน
พระอ
แสวงหาเบียดเข้าไป
งค์ นมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง
บอกพระเจ้าด้วยกัน โปรดทรงให้ข้านอนลงอยู่ในพระหัตถ์ผู้ทรงพระคุณ
ให้ชีวิตข้า
ได้เดินอยู่ในหนทางแห่งความชอบธรรม
ในนิเวศสถานที่แห่งนี้
ให้ข้าได้พบพระพักตร์พระองค์ นมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงโปรดเสด็จ
ทรงให้ข้านอนลงอยู่ในพระหัตถ์ผู้ทรง
เบียดเข้าไปพี่น้อง
ให้ชีวิตข้า
ร้องอย่างมีความหมายด้วยกัน
อยู่ในหนทางแห่งความชอบธรรมในนิเวศสถานที่แห่งนี้ ให้ข้าได้พบพระพักตร์พระองค์
วันนี้มันจะต้องแตกต่างและไม่เหมือนเดิม
นมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง โปรดทรงให้ข้านอนลงอยู่ใน
พระเจ้าข้าเราร้องเรียกเราเป็นบทเพลง ขอพระวิญญาณเสด็จมาที่
ข้าได้เดินอยู่ในหนทางแห่งความชอบธรรมในนิเวศสถานที่แห่งนี้ ให้ข้าได้พบพระพักตร์พระองค์
เบียดเข้าไป
นมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง
มีฝูงชนอยู่ข้างหน้าท่านท่านต้องการจะสัมผัสเดียวเท่านั้น
โปรดทรงให้ข้า
เบียดเข้าไป
นอนลงอยู่ในพระหัตถ์ผู้ทรงพระคุณ
การสัมผัสเมื่อวานก็คือเมื่อวาน
ให้ชีวิตข้าได้เดินอยู่ในหนทางแห่งความชอบธรรมในนิเวศสถานที่แห่งนี้ ให้ข้าได้พบพระพักตร์พระองค์ นมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงโปรดทรงให้ข้านอนลงอยู่ในพระหัตถ์ผู้ทรงพระคุณให้ชีวิตข้าได้เดิน
มากกว่าเดิม พี่น้องอย่ามานั่งในโบสถ์ เฉยๆ
อยู่ในหนทางแห่งความชอบธรรมในนิเวศสถานที่แห่งนี้
พระเจ้าข้าสัมผัสลูก มีเดีย คนรับใช้อย่าเป็นสตาฟอยู่กับที่
ให้ข้าได้พบพระพักตร์พระ
เบียดเข้าไป
องค์
มากกว่านี้ มากกว่านี้
นมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง ให้ข้านอนลงอยู่ในพระหัตถ์ผู้ทรงพระคุณให้ชีวิตข้าได้เดินอยู่ในหนทางแห่งความชอบธรรมในนิเวศสถานที่แห่งนี้ ให้ข้าได้พบพระพักตร์พระองค์
ให้ข้าได้พบ
นมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง
<laughs> Jesus โอ้ เป็นสถานที่แห่งนี้ ที่ข้าได้พบ พระองค์ จิตวิญญาณ และความจริง <laughs> พี่น้องที่มาใหม่ แขกผู้มีเกียรติ ผมอยากให้ท่านหลับตา ถ้าจะมีคนหัวเราะอยู่ข้างๆท่าน ไม่มีอะไรดีกว่าบอกว่าพระเจ้าลูกขอบ้าง สัมผัสลูกเถิดถ้าพระองค์อยู่ที่นี่ <laughs> เชลบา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  โอ้ Holy presence. This ground is holy, Lord. Burning bush is here. พุ่มไม้ไฟอยู่ที่นี่ <laughs> นมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง พี่พี่โยชิเชิญหน้า พี่โยชิ พี่โยชิเชิญหน้า ขอเชิญ ระลาบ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 า โอ้ลาบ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 าพี่โยชิยก ไฟ ขอให้ท่านลืมความทุกข์ บนชีวิตที่ผ่านมา เทน้ำตาของเจ้าลงที่พระบาทของเรา <laughs> ไฟ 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 เธอจะจำชีวิตเก่าของเจ้าไม่ได้ จิตวิญญาณ และความจริง โอ้ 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 สกา เช พี่เอสพี่เอสเธอร์เชิญพี่เอสเธอร์ เอสเธอร์ เชิญนะ เชลบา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  โอ้บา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  อย่าจำสิ่งเก่าก่อน สิ่งเก่าๆก็ล่วงไป อย่าระลึกถึงสิ่งก่อน เพราะเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงทำสิ่งใหม่บนชีวิตของเจ้า Fire! โอ้ลาบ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 าโอ้ โอ้ โอ้ ที่แสนไกล สายตาข้าอยู่ที่พระองค์ ฮาเลลูยา ข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ แม้เส้นทางน่ากลัวเพียงใด ไว้วางใจ
พระเจ้าอวยพร
ในพระ
ตามความเชื่อความมั่งคั่งและความบริบูรณ์ในนามพระเยซู
ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์แม้เส้นทางน่ากลัวเพียงใด ให้ไว้วางใจ ในพระองค์
เช็คเช็ค
ทรงเรียกข้าให้มอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ สันติสุขครอบครองในใจ ให้ไว้ วางใจ ในพระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ ทรง
พระเจ้าบอก
ให้มอง
บัดนี้ในนามพระเยซูชาวนาซาเรตจะมาสั่งสิ่งที่ไม่ดีที่ไม่มาจากพระเจ้าในร่างกายของพี่คนนี้
แม้เส้นทางน่ากลัวเพียงใด ให้ไว้วางใจ ในพระองค์
บอกพระเจ้าด้วยกัน
ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ สันติสุขกลัวเพียงใด ไว้ วางใจ ในพระองค์
พระเจ้าเร้าใจครับพระเจ้าว่า พี่น้องที่พระเจ้าเรียกท่าน เป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ ท่านอยากออกไปทำหมายสำคัญอัศจรรย์ทั่วประเทศไทย ท่านจะเคลื่อนไปด้วยฤทธิ์เดชของพระองค์ ในการไปประกาศข่าวประเสริฐ คนจะต้องรอด ผ่านชีวิตของท่าน พี่น้องเฉพาะคนที่ท่านมั่นใจจริงนะครับว่าพระเจ้าเรียกท่านด้านนี้ไม่ใช่ทุกคนนะครับพี่น้องผมขอเชิญท่านข้างหน้า วันนี้มันจะเป็นวันที่พระเจ้าทรงโปรดทำการบางอย่างบนชีวิตของท่าน ขอให้ท่านเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ
โอ้เยซูกาลาบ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 าไม่ต้องไม่ต้องคิดนะครับท่านเคยเป็นใคร ท่านเคยทำอะไรมาท่านมีประวัติหรือเปล่า เชลลาบาบาพระเจ้าทำได้ทุกอย่างให้ท่านร้องขอไม่ต้องเดินมาอีกอยู่ตรงนั้น เชลลาบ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 าโอ้ลาบาบาบาขอพระเจ้าใช้มือท่าน แต่พระเจ้าจะประกาศข่าวประเสริฐเหมือนคนจุดไฟลามทุ่ง ยกมือขึ้น ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่คนเหล่านี้ ขอพระองค์เสด็จมาเหนือเขาเหมือนในพระธรรมกิจการบทที่สอง
มอง
ขอไฟสันฐานเบอร์ลินอยู่บนเขาสิ้นทุกคน
ที่พระอ งค์
พี่น้องรับไหมหนึ่ง
แม้เส้นทางน่ากลัวเพียงใด
สอง Fire
ให้ไว้
Fire
วางใจ ในพระองค์
Fire Fire ผู้ประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซู
ทรงเรียกให้
Fire Fire
มองที่พระองค์ทรงเรียกให้มอง
Fire เป็นไปตามที่ขอ
ที่พระอ
Fire
งค์ สันติสุขครอบครองในใจ เมื่อข้ามองไปที่พระองค์
Fire
ทรงเรียกให้มองที่พระอ
ท่านจะสามารถเข้าถึงคนบางกลุ่ม
งค์ ทรงเรียกให้มองที่พระองค์
ที่บางคนเข้าถึงไม่ได้ บางคน
แม้เส้นทางน่ากลัวเพียงใด ให้ไว้วางใจ ในพระองค์
ไฟเยอะ
ทรงเรียกให้มองที่พระองค์ทรงเรียกให้มอง ที่พระองค์ และที่สุดขอบครองในใจ เมื่อข้ามองไปที่พระองค์
ขอส่งต่อของประทานที่อยู่บนชีวิตลูก
ทรงเรียกให้มองที่พระองค์ทรงเรียกให้มอง
ตั้ง ออกไป
ที่พระอ
ออกไป ออกไป
งค์ แม้เส้นทางน่ากลัวเพียงใด ให้ไว้วางใจ ในพระองค์
ขอไฟอยู่ที่ปากของท่าน ขอฤทธิ์เดชอยู่ในมือของท่าน ไฟ
เรียกให้มอง
แม้เส้นทางน่ากลัว เจ้าจะเป็นภาชนะของเรา เราจะใช้เจ้า เราจะใช้มือนี้ ปลดปล่อยคน ตั้งแต่วันนี้ชีวิตเจ้าจะไม่เหมือนเดิม อย่าดูถูกตัวเอง เพราะพระเจ้าหยิบคนที่ล้มเหลวที่สุดอย่างโมเสสขึ้นมาได้ พระเจ้าใช้อับราฮัม คนที่ชอบโกหกได้ พระเจ้าใช้ดาวิดที่เป็นเด็กเลี้ยงแกะในทุ่งได้ มีผลผลอะไรที่พระเจ้าจะใช้ท่านไม่ได้ พระเจ้าเลือกชาวประมงที่ไร้การศึกษา พระเจ้าจะทำให้โลกนี้ได้อับอาย พระเจ้าจะเจิมท่าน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  Fire! ต่อไปท่านจะไม่เดิน ท่านจะวิ่งเพื่อพระเยซู สร้างงานจิตทา ผู้นำข่าวดีมา จงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ Fire! เด็กๆลุกขึ้น เด็กๆลุก พระองค์รับจากพระเจ้ายกมือขึ้น ขอพระเจ้าสัมผัสดู Fire! ร้อนรน ใจที่ร้อนรุ่มเพื่อพระเจ้าร้อนรนเพื่อพระเยซู ไม่เหมือนเดิม เราจะสร้างเด็กมากมาย Fire! Fire! ในพระองค์ Fire! มอง ที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง Fire! มันจะไม่เป็นเหมือนที่เจ้าเห็นวันนี้ เราจะทำสิ่งใหม่ในครอบครัวเจ้า พระองค์ แม้เส้นทางน่ากลัว Fire! More! ที่จะสูงขึ้นเพราะเราตอบแทนเจ้า เจ้าถามว่า ถ้าลูกเคยผิดพลาดขนาดนี้ ลูกจะทำสิ่งยิ่งใหญ่เพื่อพระองค์ได้อีกไหม เราจะทุบเจ้าให้แตกไง เราจะปั้นเจ้าขึ้นมา ฟิว นาจำปา โอ้ เมื่อวานพอไหม เอามากกว่าเมื่อวาน เอาเนี่ยต้น service ยันปลาย service Fill Fill more Fill more Fill more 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 คนจะเรียกเจ้าว่าชื่นใจและสดใส ออกจากความเศร้าของเจ้า เพราะเรามีชัยชนะแล้ว ชีวิตที่ครบบริบูรณ์อยู่ในมือของเร พิธีกร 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 แม้เส้นทางน่ากลัวเพียงใด เคยไว้วางใจ ในพระองค์ จงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์เจอมือเจ้า เจอมือเจ้า ที่พระองค์ สรรเสริญพระเจ้า ไว้ วางใจ ในพระองค์ คุณพระเจ้าอาเมน สรรเสริญนามพระเยซู